สามสิบวินาทีก็แค่แป๊บเดียว เพราะเราอยากให้ทุกคนบ้วนปากครบ 30 วินาทียาดามินคาวาอี้น้ำยาบ้วนปากสูตรอ่อนโยนไม่แสบปากฟันขาวสะอาดลดคราบพลัคและแบคทีเรียร่วมกันกันเยอะนะและอย่าลืมส่งฉลากมาลุ้นถ้วยญี่ปุ่นกับเรานะครับ และขอแนะนำสูตรเช้าและสูตรก่อนนอนโอ้กุจิกุจิกุจิมอนดามิน
เอาเลยโอ้โหก่อนอื่นเลยนะต้องบอกว่านี่มาในฐานะของพรีเซนเตอร์คู่แรกของ MONDAHMIN เลยนะครับ ก่อนอื่นอยากทราบว่าที่มาซะหน่อยหนึ่งว่าเอ้ย อะไรทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยได้ได้รับการติดต่อจาก MONDAHMIN แล้วกลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่น่ารักแบบนี้ครับ เออ
จริงๆแล้วเราเราเคยร่วมงานกับทาง MONDAHMIN มาเมื่อปีที่แล้วครับผม
อืม
ก็ตอนนั้นจำได้เลยว่าแฟนๆโซนทุกคนก็สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็เรามากๆ แล้วก็กลับมาเป็นฟินปากหอมสดชื่นนะครับผม
เออ
ใช่
ใช่ไหมฮะครั้งที่แล้วนี่คือบ้วนปากกันแบบเรียกว่าปากหอมกันทั่วงานเลย
แล้วก็รู้สึก ใช่ ทั่วงานวันนี้ก็ทั่วงานเมื่อกี้ก่อนลงมาผมก็บ้วนมา
โอ้โห
ใช่ครับ
ไปบ้วนมาแล้ว
บ้วนเหมือนกันครับ
ไปบ้วนมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับอ้าวน้องนิวเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็โห ตั้งแต่ร่วมงานกับ MONDAHMIN ก็คราวนู้นนานมาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าทาง MONDAHMIN จะเลือกให้หนูกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ดีใจมากเลย
เออเขาเพราะเขาเห็นหรือเปล่าไงเขาเห็นว่าน้องนิวเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบทานอะไรบ่อยๆไง
ใช่ครับ
บางทีเนี่ย
ไม่รู้เป็นคนกินเก่งหรือเปล่า
พอเห็น เออพอเห็นแล้วทานเรื่อยๆเนี่ยบางทีการบ้วนปากก็อาจจะเป็นการที่ตอบโจทย์ก็ได้
ใช่ครับแต่รู้สึก
อาจจะดีกว่าการแปรงฟันเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ครับ แต่รู้สึกพอได้ใช้ MONDAHMIN ได้รู้จัก MONDAHMIN ได้เป็นพรีเซนเตอร์ MONDAHMIN ก็คือหลังกินข้าวนี่ปากฉ่ำเลยครับ
โอ้
สดชื่นเลย
บางวันดื่ม MONDAHMIN แทนน้ำด้วยซ้ำเพราะว่ามันหอม
แล้ว
กินไม่ได้
กินไม่ได้เขาแค่ให้บ้วน
ดื่มไม่ได้ดื่มไม่ได้นะทุกคนแต่
ใช่ใช่เขาแค่ให้บ้วน
แต่มันหอมอะหอมแบบว่ามันมีสารสกัดธรรมชาติแล้วเป็นกลิ่นผลไม้อ่อนๆอะไรเงี้ยมัน
โอ้คืออยากทราบนิดนึงว่า
น้ำยาบ้วนปากดื่มไม่ได้นะทุกคน
อันนี้ไม่ต้องบอกเขาครับบอกตัวเองครับคุณซีฮะ
ไม่มีใครเขาดื่ม
เออไม่มีใครเขาดื่มหรอกซี
เอาจริงๆผมอยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยดูแลเรื่องของการดูแลช่องปากหรือดูแลเรื่องของการบ้วนปากเป็นประจำอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ารูทีนก่อนหน้านี้เราเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
เป็นแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องแปรงฟันตอนเช้าก่อนนอนครับผม หรือว่ามีเวลาถ่ายซีรีส์หรือว่าเราต้องเข้าฉากเราก็มีแปรงฟันอะไรเงี้ยใช่แต่ตั้งแต่รู้จักแบบ
อืม
MONDAHMIN เราก็บ้วนปากมากขึ้นเพราะเรารู้สึกเวลาบ้วนปากมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้น แล้วรู้สึกแบบเคลียร์ช่องปากให้สะอาด
โอ้ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เออ น้องนิวล่ะ
ครับ ก็เหมือนกันครับของผมก็เมื่อก่อนก็จะเน้นแปรงฟันครับแปรงฟันแล้วก็อาจจะมีไหมขัดฟันบ้าง
อืม
แล้วก็ใช้เอ่อน้ำเปล่าเอาครับแต่ว่าพอรู้จัก
อืม
MONDAHMIN ได้ใช้บ่อยๆ ก็คือชอบมากเลยครับ เพราะว่าเขาสูตรเยอะมาก
เออ
มีตั้งแปดสูตรแน่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ให้เลือกสรรได้เลยครับ มีทั้งสูตรแบบใช้ระหว่างวันตอนกลางคืน หรือแบบสดชื่นเลย
อืม
หรือกินผลไม้คือมีหมดเลยครับ
นี่ต้องบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยแปดสูตรอย่างที่เราเห็นนะ คือต้องบอกว่าสามารถปรับใช้กับรูทีนของแต่ละคนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบต้องต้องบ้วนปากก่อนนอนหรือว่าต้องแบบกินอาหารระหว่างวันบ่อย ๆ ก็สามารถเลือกสูตรที่เข้ากับตัวเองได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่หนูรู้จัก MONDAHMIN มา หนูเลิกแปรงฟันเลย
อืม เอ้ย <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอเอาเอางี้นะผมบอกก่อนนะลูกค้ารักนะฮะแต่ถ้าคุณขนาดเลิกแปรงฟันนี่ผมว่าไม่แน่แล้วนะ
มันก็ต้องแปลงด้วย
จริงๆฟันก็ต้องแปรงนะทุกไม่เมื่อก่อนความเข้าใจ เรารู้สึกว่าเออบ้วนปากมันก็สะอาดหมายถึงว่าเคลียร์ช่องปากได้ทุกอย่างแต่จริงๆมันต้องแปรงฟันด้วยนะทุกคน
อืม เออ
เชื่อเชื่อว่าหลายคนเคยคิดเหมือนผมใช่ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่มีใครคิดเหมือนคุณเลย
ทุกคนเขาแปรงฟันกันหมดเลย
เออเออ
ได้ไหมแม่เนี่ยฟันจะผุ
เออไม่มีจริงด้วย
ครับ
จริงๆ ผมอยากอยากสอบถามจริงๆ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเลยนะ คือทำไมการบ้วนปากถึงมองว่าเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งๆที่จริงๆ แล้วเนี่ยเราแค่แปรงฟันก็พอ เออ อ่ะนี่มุมมองของพวกคุณทั้งสองคนเป็นยังไง
ผมว่าไม่พอครับ
เออ อ่ะยังไงลองขยายความให้หน่อย
แปรงฟันบางทีก็อาจจะมันอาจจะไม่ทั่วถึงครับรู้สึกว่าพอเป็นน้ำยาบ้วนปากปุ๊บ
อืม
แล้วมันทั่วปากเลยเหมือนน้ำแทรกซึมเข้าไปทุกอนูเลยครับ
เออ
ก็รู้สึกว่าสดชื่นในรากฟันเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าดูแลช่องปากได้เป็นอย่างดีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เออ แล้วแล้วแล้วคุณสี่ล่ะ
เหมือนกันเหมือนกันนะเพราะว่าน้ำยาบ้วนปากมันเป็นน้ำเนาะอย่างที่เป็นน้ำมันกลั้วปากมันก็ทำให้แบบเข้าทุกแบบทุกจุดทุกซอก
อืม
โดนฟันแล้วโดนเหงือกด้วย สุขภาพเหงือกก็ดีไปด้วย
เออ
เออ
นะ ก็ถือว่าดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีของช่องปากของเราใช่ไหมครับ ถามต่อเลยว่าถึงแปดสูตรขนาดนี้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหวันนี้นี่มามาดแบบว่าน่ารักมากๆเลย โอ้โหนะอ้าวถามต่อเลยแล้วกันว่าแปดสูตรนี้สูตรไหนที่เป็นขวัญใจของเรา
โห
เออ
วันนี้อยากถามทุกคนครับว่า หนูกับเฮียคาวายี่ไหมครับ คาวายี่เลย เพราะฉะนั้นสูตรที่ผมใช้ประจำก็คือสูตรคาวายี่ครับ
ครับ โอ
นี่น้องสีชมพูเลย
้
ชุดนี้เลย
เหมือนสีชุดผมเลยครับ
นี่เข้ากับสีชุดเลยวันนี้
ใช่ครับจะเป็น MONDAHMIN คาวายี่ครับช่วยทำให้ฟันขาวขึ้นด้วย
อืม
ใช่แล้วก็บ้วนปุ๊บสดชื่นปั๊บเขามีกลิ่นผลไม้ด้วยนะครับรสคาวายี่คือชอบมากเลยครับ
นี่ผมว่าจริงๆน้องน้องนิวถือว่าต้องร้องเพลงบ่อยๆขึ้นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตถ้าปากแบบฟันไม่สะอาดปาก
ครับ
เออ
อืม
นี่คือขวัญใจตัวแรกนะสีชมพูอ้าวคุณซีล่ะ คุณยิ้มอะไรอ่ะผมถามคุณ
ทำไมล่ะเฮีย
คุณยิ้มอะไร
เฮียยิ้ม
เออคุณยิ้มอะไร
ยิ้มแปลก
ตาคุณลอยมากเลยยิ้มแบบมีความสุขมากเลย
น้ำยาบ้วนปาก
อ๋อ
ทำให้ฟันขาวแล้วก็ต้องมีเราก็ต้องโชว์ฟันที่ขาวไง
อ๋อ อ๋อ โอเคฮะคุณซีสูตรไหนเป็นสูตรขวัญใจของคุณครับ
ใช่ครับผม จริงๆชอบทุกสูตรครับ อย่างที่บอกเราถ่ายมาหลายคอนเซ็ปต์มากนี่น่ารักมากเลยครับ ดูคาวาอี้แล้ว
อืม
ส่วนตัวผมชอบสูตรนี้ครับผมนี่
ไหนฮะ
ตัวนี้เลยนะครับผม MONDAHMIN Natural Care ตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำยาบ้วนปากช่วยเคลียร์ช่องปากนะครับ
เออ
ตัวนี้ก็สามารถใช้ก่อนแปรงฟันนะครับผมแล้วก็ก่อนทานอาหารได้นะครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าการใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วเราต้องใช้แบบเอาน้ำเปล่าเข้าไปอีกแต่ไม่ต้องนะครับผมบ้วนปากได้เลย
อืม เออ บ้วนปากแล้วก็บ้วนทิ้งได้เลย
สะดวกรวดเร็ว
ไม่ต้องลวกด้วยน้ำเปล่าอีกรอบแล้ว
ใช่ อย่างที่บอกมันมีสารสกัดธรรมชาติหลายชนิดมากนะครับผมแล้วก็อยากให้คนได้ลอง
อืม
เพราะว่ามันดีจริงๆมันคิดแบบว่าสดชื่นมากเวลาแบบบ้วนปากมันทำให้เรารู้สึก
เออ
มันคลีนตัวเองอะ
ครับ
เวลากินอะไรหรือว่ากินส้มตำเงี้ย
อืม
กะปิอะไรเงี้ยโอ้โหกระเทียมอะไรเงี้ยช่วยได้หมดเลย
เออ ของชอบทั้งนั้น
หิวเลย
ใช่ครับบางทีแปรงฟันอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะครับ
ยิ้มเลย เออ ก็ต้องบ้วนปากด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับสายอีสจะบอกว่าสายอีสอีสอย่างผม
เออ
อันนี้คือต้องมีครับ แล้วเขามีแบบขวดเล็กด้วย
อืม
พกไปข้างนอกสะดวกมากเลยครับ ไม่ต้องแบกน้องคนใหญ่คนโตแบบนี้ไปครับ
เออ มีหลายขนาดให้คุณเลือกซื้อ ถูกไหม
ใช่ครับ แต่ผมยังมีอีกอย่างอีกสูตรหนึ่งที่ชอบเหมือนกันครับ
โอ้ยสูตรไหนครับ
นี่เลยน้อง Night Care ครับ
เอ อ มีความสำคัญยังไงสูตรนี้
นี่ อันนี้เป็นสูตรตอนกลางคืนครับ
ครับ
แบบว่าบ้วนก่อนนอนปุ๊บ แล้วน้องจะช่วยดูแลสุขภาพช่องปากให้ทั้งคืนเลย
อืม
ที่สำคัญหลายคนอาจจะคิดว่าเวลาบ้วนปากมันต้องแสบปากแน่เลย แต่ MONDAHMIN ไม่แสบครับ
ใช่ โอ้โห
เวลาบ้วนต้องบ้วนประมาณ 30 วิครับหรือจะมากกว่านั้นก็ได้
เออ
แต่บอกเลยว่า 30 วิคือไม่แสบปากเลยครับ
นี่มั่นใจได้เลยนะครับ
มั่นใจเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือทั้งสามสูตรนะครับ ที่ทั้งคุณซีและน้องนิวนะครับ ได้บอกพวกเราไปจริง ๆ แล้วเนี่ย MONDAHMIN นะครับ มีทั้งหมด 8 สูตรด้วยกัน เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราได้ และทุกๆสูตรนะครับ คุณจะเห็นว่ามีรูปของคุณซีและน้องนิวแปะอยู่ที่ขวดแบบนี้น่าจะทำให้คุณรู้สึกแบบอุ้ยซื้อไปเหมือนมีคุณซีกับน้องนิวคอยดูแลช่องปากให้คุณด้วย
ใช่อย่าเอาออกนะครับผมซื้อไปแล้วก็แปะนี้ไว้
ต้องไหมต้องไหม
ช่วย ให้เราสองคนเตือนใจคุณว่าอย่าลืมบ้วนปากนะ
อ่า
โอ้ยใช่ครับรูปไม่ซ้ำกันด้วย
เออ
มีแปดชุดเลยครับ
น่ารักมาก
สามารถสะสมกันได้
ตั้งแต่เดือน
ใช่
ตั้งแต่เดือนตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลย
ว้าว
นี่ยาวๆ เราจะสามารถสะสมได้ยาวๆครับ
ครับ
ในที่นี้ฮะแฟนๆทุกท่านครับ ใครที่ซื้อ MONDAHMIN แล้วบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว
อุ้ยหอมมาถึงหน้าเวทีเลย
โอ้โหโอ้โห
เวทีกลิ่นสดชื่นมาเลยครับ
กลิ่นมาเลยถูกไหมครับ รู้เลยว่าทุกคนใช้
กลิ่นดีนะครับ กลิ่นสดชื่นกลิ่น MONDAHMIN ครับ
แปลว่างั้นต่อไปถ้าเราเดินสวนสาธารณะหรือว่าเดินตามทางเราก็
โอ้ยแหมโอ้
หอมเลย
หอมเลย
หอมเลยครับ
ชอบนะฮะ การที่
หอมเลยกันเลย
เวทีก็มีตั้งใหญ่โตนะฮะเดินอยู่แค่นี้นะฮะ
หอม กลิ่นหอมกลิ่นหอมแหมแซวแรงนะ
เออ หอมไหม
หอม
ทุกคนการันตีว่าหอมครับผมนะ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าว่ามีทั้งหมดจริงๆเนี่ยแปดสูตรนะครับ แต่ที่เราได้เห็นใน TVC เมื่อสักครู่นี้ เมื่อกี้เห็นมีการใช้เสียงชุกุชิกิชุกะ ตอนช่วงท้ายมามาเขาใช้เสียงว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับ โอกุจิกุจุกุจุครับ
โอคุจิคุจุคุจุเหรอ
โอคุจิคุจุคุจุใช่ครับผม
เขาแปลว่าอะไรครับต้องสองท่านรู้ไหม
ใช่ครับ
จริงๆโอคุจิแปลว่า
โอกุจิแปลว่าปาก
ป่า
โอ
ครับ
ใช่
คุจิแปลว่าปาก
ใช่ครับ ส่วนกุจุกุจุเป็นเสียงตอนบ้วนปากครับแบบ
อ๋อเหรออุ้ยไม่เคย
เฮียเหมือนเคี้ยวอะไรอยู่
เคี้ยวฟัน
เออเกี่ยวไปเป็นการบ้วนปากต้องรู้ว่าต้องใช้เสียงยังไงนะฮะ ออกเสียงถูกต้องยังไงนะฮะ
ฮะ จริงๆอ่ะตามวิดีโอของเขาเขาจะมีแบบว่าเสียง original เขาซึ่งออกเสียงยากมากกว่าจะออกได้นะครับ
อืมอืม
ใช่ครับ เราฝึกนานมากเลยนะครับ
ใช่
เออ
งั้นวันนี้จะให้หนูออกเสียงให้ฟัง
อ่า
เอาลอง
มาน้องนิวออกเสียงให้ฟังหน่อย
วันนี้จะให้ทุกคนลองพูดด้วยครับ
ใช่
เอาพร้อมกัน
speed
ด้วยครับพูดเฉยๆก่อนละกัน
พูดเฉยก่อน
พูดเฉยๆเฮียจะพูดด้วยหรือว่าให้หนูพูดเลย
เออ
ได้
พูดด้วย
ได้ด้วยได้
ด้วยครับ
อ่าโอเค พูดพร้อมกันเลย
อมอนดามินด้วยนะ
โอเคหนู
หนึ่งสองสามอกุจิกุจุกุจุมอนดามินครับ
โอคุจิคุจุคุจุมอนดามิ
อ่า
แต่ถ้าเป็นเมโลดี้มันจะเป็นอากุจิกุจุกุจุมอนดามิน
เออ
ใช่แบบนี้ครับ
โอ้ย
แล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นลิ้นผมก็พันหมดเลยฮะ
แจกกาแฟ
โอ้จุกุจุกุจุ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เก่งขึ้นแล้ว
ตอนนี้ได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
ทำพร้อมกันให้ฟังอีกทีได้ไหมฮะ
เอาแบบมีเมโลดี้
พร้อมแบบมีเมโลดี้ด้วยพร้อมแบบมีเมโลดี้ด้วย
แบบมีเมโลดี้
หนึ่งสองสาม
โอกุจิกุจุกุจุ
โอกุจิกุจุกุจุมอน นามิน
อ่าไม่พร้อมเลยฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
อ๋อพี่เขาเปิดให้ด้วยครับ ใช
อ่าเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้ลองฟังอีกทีหนึ่งลองฟัง
่ รู้
หรือ
อีกทีหนึ่ง
เลยนะครับว่าไม่พร้อม
หรือว่าเราฟังที่พี่เขาเปิด
ลองฟังจากที่เขาเปิดให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ได้ครับอะ
お口くちゅくちゅ MONDAHMIN
นี่ไงหนึ่งสองสาม
お口くちゅくちゅMONDAHMIN
โอกุจิกุจุกุจุ เออ
เออเป็นไงเป๊ะไหมเป๊ะไหม
มีเสียงดัง
ระหว่างทางถูกผิดไม่รู้แต่ว่าต้องจบ MONDAHMIN ให้ได้พร้อมกันครับ
ใช่
ตอนเริ่มไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ตอนจบต้องเอาให้พร้อม
มอนดามินพร้อมกันครับ
แต่ต้องบอกว่าทั้งสองท่านคือพร้อมมาก แล้วก็ตรงกับเสียงที่เราได้ยินเลย แต่เราอยากฟังจาก original เสียงจริง ๆ ว่าแบบชาวญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงกันยังไง วันนี้ฮะเราได้รับเกียรตินะครับ คุณซาโตะฮะหรือที่เรารู้จักกันว่าคุณซีนะฮะวันนี้คุณซีถ้าเรียกว่ายศเต็มๆคือ CEO นะฮะแต่วันนี้คุณซีจะมาออกเสียงให้ฟังให้ชัดว่าต้องออกเสียงยังไง
オリジナルね、オリジナル。
เดี๋ยวผมนับให้นะสามสองหนึ่งแล้วพูดพร้อมกันนะ ต้องพูดว่าอะไรนะฮะ
お口くちゅくちゅMONDAHMIN。
ฟูจิ อ่ะ
อ่าโอเค พร้อมนะ
นี่นี่นี่มีขึ้นให้ดูด้วย
นี่นี่เดี๋ยวขึ้นเมโลดี้ให้เลย พูดพร้อมกันนะ พูดพร้อมกันนะ three two one
お口くちゅくちゅ MONDAHMIN。
ไม่ทัน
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 นะฮะ อันนี้คือให้ฟังก่อนทีหนึ่งให้ฟังก่อนทีหนึ่งต่อไปไม่ต้องฟังแล้วคุณเอาเลย
ไม่เป็นไรเข้าใจ
ของจริงเลยรอบนี้ตามพวกคุณแล้วนะฮะสนๆฮะพร้อมนะสามสองหนึ่งนี่คุณทานข้าวไหมยังครับเนี่ย นี่ทานข้าวกันมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยอ้าวทานข้าวคุณอาจจะยังไม่มีแรงแต่คุณบ้วนปากด้วย MONDAHMIN ไปแล้วใช่ไหมครับถ้าบ้วนปากไปแล้วแรงต้องมีขออีกรอบ เอาอย่างนี้ ผมไม่เน้นความพร้อมเน้นเสียงดังไว้ก่อนโอเคนะ
ใช่ครับ
ขอ ขอเน้นเสียงดัง
เราเน้นเสียงดัง
โอ
ถ้าพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรถือว่าเราได้พยายามแล้ว
เออ ถูกต้อง
เมื่อกี้คือคนแถวนี้ผมไม่มั่นใจ
โอ โอกุจิกุจุกุจูถูกผิดไม่รู้แต่ว่า MONDAHMIN ต้อง MONDAHMIN มาเลยครับแบบนี้
เออบอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับ
นะครับ
โอเคพร้อมนะครับสามสองหนึ่งเฮ้
เอ้สุดยอดครับ
สุดยอด คือเริ่มต้นไม่รู้เป๊ะไม่เป๊ะ แต่ตอน MONDAHMIN เป๊ะมากๆนะฮะอ้าวปรบมือตัวเองหน่อย
สุดยอดมากเลยครับ
คือจริงๆเนี่ยนะบอกว่าใน TikTok นะครับ เรายังมี challenge นี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยมาออกเสียงให้โอกุจุโอกุจิกุจุกุจุโอกุจิพิธีกรก็แหมทำเสียงออกตามยากเหมือนกันนะ คือเป็น challenge ใน TikTok ครับให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ ซึ่งมีของรางวัลแจกด้วยนะครับ ยังไงก็ตามใครออกเสียงได้เหมือนใครออกเสียงได้เป๊ะนะ เดี๋ยวมีทีมงานคอยคัดเลือกนะครับ แล้วก็มอบของรางวัลให้ด้วยไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ แต่เราต้องถามก่อนเลยนอกจากว่า MONDAHMIN เนี่ยอย่างที่เราทราบมาดีว่ายอดขายเขาเนี่ยอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยเท้าความซะหน่อยทั้งสองท่านไปญี่ปุ่นมาล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
อืม
จำได้ไหม
ไปล่าสุดคือ DMD Land
DMD Land เลย
in Japan ครับ
ประมาณกุมภา February
ใช่ไหมครับ
ใช่ผมจำได้ผมจำได้ เพราะตอนนั้นผมไปด้วย ในช่วงนั้นไปด้วย
อืม
แต่ไม่เจอพวกคุณสองคนเลย
อ้าวทำไมอะครับ
ตอนนั้นไปแล้วไม่เจอ
เจอ
อ่ะให้คุณซีเล่าก่อน ตอนนั้นคุณไป DMD Land 2 ที่ญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกมากฮะเพราะว่าตอนนั้นเราไปทำคอนเสิร์ต DMD Land ใครดู DMD Land ที่ญี่ปุ่นบ้างครับผม
อืม วันนั้นใครตามไปที่ญี่ปุ่นบ้างฮะ
เออนู่นหลายท่านหลายท่าน
มีมีหลายท่านมีหลายท่าน
นี่ครับ
สนุกมากสนุกมาก แต่ล่าสุดของผมไปไปกับไปดูแบรนด์ครับ
เออ
เพราะว่าเปิด Bar of Stone ที่นู่น
อ๋อซุปเปอร์ซัน
ใช่ ซูเปอร์ซานใช่แต่ก่อนหน้านั้นก็จะไปเที่ยวครอบครัว
นี่ เออแสดงว่าคุณซีเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวในปีเนี้ยสามรอบแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปกับปู่นะเรามี fan meet
โอ
ใช่ fan meet
้
ใช่ครับ
ที่
มี fan meet ด้วย
โอซาก้ากับโตเกียวครับผม
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวได้ไปอีกแน่นอนใช่ไหมครับน้องดิวล่ะความทรงจำของเราที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ไปมาหลายรอบมากแล้วครับโหไปแทบทุกไปทุกปีเลยตั้งแต่ทำงานมาครับ
อืม
ชอบมาก
ชอบไหม
ชอบไปญี่ปุ่นครับแบบ
เออ
มันดีหมดเลยอ่ะคืออาหารก็อร่อยเยอะด้วย
ครับ
บ้านเมืองเมืองก็ผู้คนก็น่ารักครับอัธยาศัยดีบรรยากาศก็ดี
เออ อื้อหือ
แล้วก็เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะเอ่อหมายถึงว่าปกติผมดูอนิเมะไงครับ
อ๋อ
เวลาเดินในเมืองเนี้ยจะเห็นตัวการ์ตูนที่ชอบเยอะมากเลย
โอ้ไปแล้ว enjoy ถูกไหมครับ
Enjoy ครับ
ชื่นชอบเพราะว่าที่นั่นก็คือต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็เป็นเมืองที่สวยหลายคนเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายๆท่านไปก็ชื่นชอบในการท่องเที่ยวของเขานะ เพราะว่าอาหารก็อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวก็ดีที่สำคัญเป็นต้นกำเนิดของ MONDAHMIN ด้วย
ใช่ครับ
นี่ ซึ่งก็ต้องบอกนะอันนี้อันนี้ผมไม่เคยบอกใครนะฮะต้องบอกว่ากับคุณซีนี่ผมมี conflict กันเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน หลาย ๆ ครั้งนะตอนสมัยก่อนที่เราไปเที่ยวของดูมันดิด้วยกันเนี่ยก็จะแบบไปแล้วก็จะมีการเช่าห้องแยกห้องกันนอนถูกไหมฮะก็นอนแยกกันก็จะมีโอกาสได้นอนกับคุณซีบ้างบางครั้ง หรือว่าคุณซีก็อาจจะนอนกับคุณแม็กซ์บ้างบางครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ฮะใช้คำว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
DMD Land ล่าสุดนะฮะที่ไปมา คุณไม่ได้อยู่กับพวกผมเลย
อยู่อยู่
โอ้โห
เราเป็นจุดต้นกำเนิดมาด้วยกัน Gen One
ใช่ฮะตอนต้นกำเนิดตอนนั้นรวมถึงได้เห็นวัฒนธรรมของบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไง และเราก็จะมีความสุขในการกลับมาทำงานแบบนี้นั่นเอง เอาล่ะนี่คือประสบการณ์ของการไปเที่ยวทั้งคุณซีและน้องนิวนะครับ แต่อยากจะบอกแบบนี้ฮะทุกท่านครับในที่นี้ใครอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงแค่นี้ คุณไม่ได้เที่ยวนะฮะญี่ปุ่นนะฮะเสียงแค่นี้ไม่ได้นะฮะใครอยากเที่ยวญี่ปุ่นขอเสียงหน่อยเร็ว จ้ารู้แล้วว่าอยากไปรู้แล้ว รู้แล้วว่าอยากไปนะฮะ
อ่าไป
ไปด้วยกันไหมฮะ
อยากไปด้วยถูกไหมเออ
ไป
เขามาชวนด้วยตัวเองเลย เพราะว่าอะไรครับ เห็นว่าทั้งหลาย ๆ ท่านที่วันนี้เนี่ยได้ซื้อตัว MONDAHMIN Lucky Box ไปใช่ไหมครับจำนวน 1,000 กล่อง ซึ่งขายหมดตั้งแต่ 1 ชั่วโมงแรก แล้วใครได้เก็บการ์ดเอาไว้บ้างครับ ชูให้ดูหน่อยได้ไหมฮะใครเก็บการ์ดเอาไว้บ้างชูให้ดูหน่อย หยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็ว หยิบขึ้นมาโชว์เลยหยิบขึ้นมาโชว์เลย
ไหนอยากดูการ์ดจังเลยอยากดูจังเลย
เอออยากเห็นว่าหน้าตาของการ์ดนั้นน่ะเป็นยังไงชูให้ดูหน่อย
นี่ไงครับโชว์แล้ว
เออ หยิบมาให้ดูหน่อย ช่วยบอกเราได้ไหม
นี่หลายแบบเลย
คุณซีน้องนิวช่วยบอกเราได้ไหมว่าการ์ดนั้นน่ะ มันคือการ์ดอะไรเหรอครับ ที่ที่ทุกคนถืออยู่ตอนเนี้ย
มันคือการ์ด
เฮ้ยตุ๊บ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 
แห่งความโชคดี
เออ การ์ดแห่งความโชคดี
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
น้องนิวครับ
เป็นการที่จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับหนูกับเฮียแบบสุด
โอ้โห exclusive สุดเลย
ๆ เลยครับ ใช่ครับ
อ้าว อยากรู้หรือยังครับว่าการนี้จะทำให้คุณได้อะไรครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ผมจะบอกให้ฟัง ผมจะบอกให้ฟัง
ไม่เห็นมีใครตอบเลยอะครับพี่ป๊อปปี้อ๋อพูดแล้วเฮ้ยอย่าวีนสิ
อ้าวต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการ์ดใบนี้นะครับ วันนี้ครับใครก็ตามที่ทำการซื้อ MONDAHMIN Lucky Box นะครับ 1,000 กล่องนี้ เราจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นครับ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางนั้นเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
ทางนี้ทางนี้ช่วยหน่อยเร็ว
ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจ แม้วันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมาย ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
มา
ก็ใช่ไหมไม่ไหวต่อเธอแล้วยังมากมายแต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอต้องใช้เธอรักไม่ต้องเธอสมากมาย
ใจมันวิ่งจะให้มีวิธีไหน
ไม่เคยก็เลยต้องยอมไม่เปิดใจ
พร้อมกัน
รักก็
ว้าว.